สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel ช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เรายังอยู่กับ Suzuki celerio นะเมื่อวานเรียกชื่อผิดเมื่อวานเรียก Celerio ไม่ใช่นะครับเป็น celerio นะ พอดีว่าใส่ไฟไปแล้วข้างขวามันเจอออกขวาเยอะพี่เขาบอกโดนท็อปไฟใส่เยอะเพราะว่าไฟมันเจอออกเยอะเดี๋ยวเราจะมาตั้งไฟนะครับตามมาดูเลยตรงนี้ สังเกตดูนะครับมันจะมีไฟ2อันนะเห็นไหม มีอันนี้อันนึงกับอันนี้เห็นไหม เห็นไหมอันนี้คือข้างซ้ายนี่เดี๋ยวผมจะยืนบังให้ดู เห็นไหมช่วงไฟลงไปเนี่ยก็คือตรงนี้ ผมมาตั้งมันดึงกลับมา หน่อยนึงแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะตั้งตรงไหนบ้างนะเนี่ย มันจะมีตัวตั้งอยู่2อันจะมีตรงนี้อันหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นตัวตั้งซ้ายขวานะอันล่างเนี่ยจะเป็นขึ้นลง หมุนซ้ายลงหมุนขวาขึ้น เดี๋ยวเราให้มันโคมันขึ้นมาก่อนเพราะว่าไม่รู้มันดันข้างล่างไหม คือข้างบนเนี่ยมันเป็นซ้ายขวาเราลองปรับดู คือเราหมุนก่อนผมไม่มั่นใจเพราะมันไม่ได้ออกมันไม่ออกให้เราเห็นเลยแต่ว่าข้างล่างอ่ะมันเห็นชัดๆเลยว่าขึ้นหรือลง เนี่ยหมุนขวาขึ้น เห็นไหมหมุนซ้ายลง ส่วนเรื่องระยะไฟเนี่ยผมไม่มีเครื่องตั้งไฟนะแต่ว่าพี่เขาบอกว่าข้างซ้ายมันพอดีเราจะตั้งข้างขวาให้เท่ากับข้างซ้ายนะครับเห็นไหมเราช่วงไฟให้มันตั้งเท่ากัน นะเนี่ยผมจะลงลดไฟข้างขวาลงมาเห็นไหมสังเกตดูไฟมันดิ้นดิ้นดิ้นลงมาแล้วส่วนเรื่องความตรงเนี่ยระบบไฟเนี่ยข้างขวาเนี่ยเราจะต้องให้ไฟอ่ะมัน สาดลงไปถนนตรงๆนะไม่ให้ลงขวาถ้าไฟข้างขวาฝั่งคนขับเนี่ยถ้ามันลงไปขวาเนี่ยจะโดนรถคันที่เขาวิ่งสวนมาเปิดไฟใส่นะครับเพราะมันจะแยงตาเขาส่วนไฟข้างซ้ายเนี่ย ไอ้ไฟข้างเนี้ยต้องสาดลงถนนข้างๆนะเราจะได้เห็นคนเดินถนนฝั่งริมว่ามีใครเดินมาบ้างไหมอะไรนะแต่ว่าระยะนี้ประมาณนี้โอเคแล้วส่วนตัวผมชอบตั้งตอนกลางคืนมากกว่าพอดีพี่เขาแวะมาธุระพี่ก็เลยมาให้ผมตั้งเลยถ้าตอนกลางคืนน่ะเราจะเห็นชายไฟที่มันลงกับบนถนนชัดกว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้พี่เขาไปลองใช้ดูก่อนแล้วถ้าพี่เขาโอเคก็ไม่ต้องมาตั้งถ้าไม่โอเคก็มาอีกรอบนึงตอนมืดๆโอเคก็ประมาณนี้นะครับง่ายๆตัวล่าง ขึ้นลง นี่ตัวล่างอยู่นี่ ตัวล่างขึ้นลง นี่นะครับตัวบนซ้ายขวา ตัวล่างหมุนขวา หมุนขวาหมุนซ้ายเอาข้างบนก็หมุนขวาหมุนซ้ายเอาไปไล่ดูในคลิปเอานะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ